เราอยู่หน้าที่ สามสิบ นะครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โจทย์ให้หาครนโดยกำหนดวิธีการหาครนเป็นการหารนะครับ เราจะต้องใช้การหารในการหาครนเนาะ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ให้ตัวเลขมาเป็น ยี่สิบสี่ กับ สามสิบ เราจะแสดงวิธีทำแล้วทำการหาครนโดยการตั้งหารนะครับ อันดับแรกเราทำการตั้งหารก่อนโดยให้เลข ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ นะครับ ใช้วิธีการหารสั้น หาตัวเลขที่จะทำการหาร ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ ได้ลงตัว จะต้องหารลงตัวทั้งสองจำนวนนะครับ ซึ่งในที่นี้เราสามารถใช้ หก นะครับ ในการหารลงตัวทั้ง ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ โดย หก สี่ ได้ ยี่สิบสี่ นะ หก หาร ยี่สิบสี่ ได้ค่าเท่ากับ สี่ นะครับ และ หก หาร สามสิบ ได้ ห้า นะครับ จากนั้นเราก็มาดูต่อไปครับว่า สี่ กับ ห้า นี้มีตัวที่จะสามารถทำการหารลงตัวได้ทั้งสองจำนวนไหมครับ ไม่มีนะครับ เราไม่สามารถจะหาตัวเลขไหนที่สามารถหารได้ทั้ง สี่ และ ห้า ได้ ฉะนั้นจะจบแค่บรรทัดนี้นะครับ จะจบแค่การหารแค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าครนคืออะไรนะครับ ก็คือเอาตัวหารก็คือ หก นะครับ ไปคูณกับตัวที่เหลือก็คือ สี่ และ ห้า นะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าดังนั้นครนของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ ก็คือ หก คูณ สี่ คูณ ห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มาที่ข้อที่สองนะครับ โจทย์ให้เป็น เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หกสิบ นะครับ ข้อกำหนดยังคงใช้การหารนะ ฉะนั้นเราตั้ง เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หกสิบ เอาไว้นะครับ ทำการหารสั้นนะครับ หาตัวเลขมาทำการหารลงตัวนะครับ ให้ลงตัวทั้ง เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หกสิบ เลขอะไรที่สามารถที่จะนำมาหาร เจ็ดสิบสอง และ หกสิบ ได้นะครับ ในทางการคำนวณนะครับ ถ้าเราเห็นเลขคู่เราสามารถจะใช้ สอง หารได้หมดนะครับ แต่ณที่นี้จะยกตัวอย่างเป็นเลขตัวอื่นนะ ก็คือจะใช้เลข หก ก่อนนะครับ หก หาร เจ็ดสิบสอง ได้ สิบสอง นะครับ แล้วก็ หก หาร หกสิบ ได้ สิบ นะครับ ถ้าใครหาร สอง ก่อนก็ได้นะ ใช้ สอง หารแทนที่จะเอา หก ไปหารก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ที่บอกมานี้ก็คือเพื่อให้รู้ว่าในลักษณะของการคำนวณหานะครับ หรือว่าการหารตรงนี้เราสามารถที่จะทำยังไงก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวก็คือให้หารลงตัวทั้งสองจำนวนนะครับ ฉะนั้นวิธีการทำของเรานะครับ อาจจะแตกต่างกันได้ครับ เมื่อทำการ หารนะฮะเจ็ดสิบสองและหกสิบได้สิบสองและสิบแล้วเราก็จะดูครับว่าสิบสองและสิบนี่ครับ เอาอะไรมาหารลงตัวได้อีกบ้างนะครับเป็นเลขคู่เราใช้สองหารเลยครับ นะครับ ฉะนั้นสิบสองนะครับหารด้วยสองจะได้หกและสิบหารด้วยสองจะได้ห้า นะครับเราได้หกและเราได้ห้า ไม่มีตัวเลขอะไรที่จะหารหกและห้าลงตัวได้ทั้งคู่นะครับทั้งสองจำนวนฉะนั้น จะจบแค่หกและห้านะครับเสร็จสิ้นแค่บรรทัดนี้ เราก็จะหาครนได้แล้วครับโดยการเอาตัวหารที่เราหารได้ก็คือหก สองนะครับมาคูณกันแล้วเอาไปคูณที่เหลือนะครับก็คือหกและก็ห้า สรุปได้ว่าดังนั้นครนของเจ็ดสิบสองและหกสิบก็คือหกคูณสองคูณหกและคูณห้าครับคำตอบก็คือสามร้อยหกสิบครับข้อนี้ตอบสามร้อยหกสิบ มาถึงข้อที่สามนะครับโจทย์คือสามสิบสองและสี่สิบแปดเราทำการตั้งหารเหมือนเดิมครับเอาสามสิบสองตั้งเอาสี่สิบแปดมาตั้งนะครับ ทำเป็นหารสั้น เราจะใช้แปดในการหารเพราะแปดหารทั้งคู่ได้ลงตัวนะครับ เราจะได้ สี่และก็หกนะครับแปดหารสามสิบสองได้สี่นะครับแปดหารสี่สิบแปดได้หก เมื่อได้สี่และได้หกแล้วพิจารณาดูครับว่ายังหารได้อีกหรือเปล่านะครับ เป็นเลขคู่ฉะนั้นนะครับเราเอามาหารสองได้อีกนะครับ สองหารสี่ได้สองนะครับและสองหารหกได้สาม เมื่อได้สองและสามแล้วนะครับเราก็พิจารณาดูครับว่า เราสามารถหาจำนวนใดมาทำการหารสองและสามได้ทั้งสองจำนวนไหมไม่มีนะครับสามและสองเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับไม่มีละ ฉะนั้น เราจะจบที่บรรทัดนี้นะครับแล้วก็นำ ตัวหารนะครับมาคูณกันพร้อมกับตัวสองและสามนี้นะครับเอามาคูณกันก็จะมีตัวคูณก็คือแปดคูณสองคูณสองแล้วก็คูณสาม ดังนั้นครนของสามสิบสองและสี่สิบแปดก็คือแปดคูณสองคูณสองและคูณสามเท่ากับเก้าสิบหกข้อนี้ตอบเก้าสิบหกครับ ในหน้าที่สามสิบนี้ก็เสร็จแล้วครับ นะมีแค่สามข้อแล้วเราไปดูกันที่หน้าที่สามสิบเอ็ดครับ